เหยื่อมักเกลือ ทุกคนเคยได้ยินเทคนิคนี้ไหมครับคนโบราณคนสมัยก่อนนั้นเขาจะจ่ายเวลาจะไปตกปูครับก่อนที่จะไปตกปูคืนหนึ่งนั้นก็จะเอาเหยื่อเอาไปมักเกลือเอาไปเซากับเกลือครับแล้วก็มักไว้คืนหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้เหยื่อธรรมดานั้นหอมเพื่อที่จะดึงดูดปูให้เข้ามามากกว่าเดิมไม่รู้ว่าใครเคยได้ยินหรือว่าเคยทำเทคนิคนี้มั้งไหมนะครับแต่ที่ผมจำได้นะมันอาจจะใช้ไม่ได้กับปลาหรือว่าเหยื่อทุกชนิดมันจะใช้ได้เฉพาะบางตัวอย่างเช่นแต่ผมจำได้แม่นเลยก็คืออีคองหรือว่าอีขุดนั่นแหละครับ อีคองนี่คือเป็นเหยื่อชั้นดีเลยแต่ถ้าให้ดีกว่านั้นนั้นก็คือต้องเอามาเซาเกลือแล้วก็มักเกลือไว้ก่อนคืนหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะเอาไปดักจริงในวันรุ่งขึ้นครับวันนี้นะผมก็เลยเอาเหยื่อปลาธรรมดาเนี่ยนะครับทุกคนเหยื่อปลาตัวไปนี่แหละแต่เอามาเซาเกลือแล้วก็มักเกลือไว้คืนหนึ่งครับแหลกว่าถึงวันนี้ผมก็เลยเอาเหยื่อแต่มักเสร็จแล้วนะเอามาดักในวันนี้มาแลกครับว่าเหยื่อปลาธรรมดาแต่ว่าเอาไปมักเกลือแล้ว มันจะเรียกปูให้เข้าใส่เราได้มากกว่าเดิมไหมมาลุ้นกันครับใส่ผับห้าน้อยจะได้ปูกี่ตัวพิสูจน์เทคนิคเหยื่อปูมักเกลือถ้าพร้อมแล้วเราไปยกใส่กันครับไป มาเริ่มใส่หน่วยแรกกันครับทุกคนปูจะเข้าใส่เรามากกว่าเดิมไหมมาลุ้นหน่วยแรกกันครับมา ปึ๊บ อ๋อ
อืมได้เลยครับ
มาแล้ว
ตัวจักสวยงาม
มาแล้วทุกคน อืม
อืม
อืมสุดยอดนี่ อ่ะ
อืม
หน่วยแรกกับทุกคนเหยื่อมักเกลือต่ำตายแป้งริดแล้วครับทุกคนไปลุ้นหน่วยเดี๋ยวซ้องกันต่อไป ไปไปไป เลาะเลาะเลาะ มาแล่ใส่หน่วยเดี๋ยวซ้องกับ อ๊บ
อืม
เอา หน่วยเดี๋ยวสองล้าวกับผมไปหน่วยเดี๋ยวสาม มาต่อหน่วยเดี๋ยวสามครับมา
อืม
โอ้ มาแล้
อืม โอ้
วแปลงริดแล้ว
ได้แล้วครับ อืม ตัวนี้อยู่ครับ
อืมปูงามเลยทุกคน
อืม
ปูงามปูงาม อืมแหล่ตรงแล้วเนื้อมักเกลือกำลังแปลงริดแล้วทุกคน หน่วยเด็ดสามจัดมาตัวครับทุกคนโอ้งามงามเลย อืมไปลุ้นหน่วยเด็ดเซ่หน่วยที่ห้าต่อครับไป ไปต่อต่อ ไปตอนเตหน่วยเด็ดเซ่ทุกคนไป หน่วยแต่ซีจะเล่าหรือว่าไม่เล่าทุกคน มา แกลกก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 แกล
อื ม ได้แล้วครับโอ้
ก โอ้ยกามแดงครับทุกคน
ตัวใหญ่ <laughs> อันนี้ครับกล้ามแดงจัดๆครับอืม
กามแดงกามแดง อ๋อละ
ในกล้องด้วยเลย
สุดยอดครับทุกคน เหยื่อมักเกลือน่าจะได้พ้นกับพวกว่าสุดยอดมีลุ่นน้อยแต่ฮาไปกับทุกคนไปต่อน้อยตาย ไป ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน่วยที่ห้าหน่วยสุดท้ายแล้วครับมาเลยครับว่าหน่วยสุดท้ายของเราจะได้ปูไหมหรือว่าจะได้กี่ตัวหรือว่าอาจจะเล่าก็ได้ใครจะไปรู้ไปครับไปลุ้นกันหน่วยสุดท้ายหน่วยที่ห้าครับไป หน่วยสุดท้ายหน่วยที่ห้า ลุ้นมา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  นี่เหรอ อืมอืมติดอะไรเหรอ อืม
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 นี่มามาเลย
เล่าแบบทุกคน <laughs> เล่นนักนักมาเร็วนึกว่ากำแดงรอดช่องเราหน่วยแต่อาหน่วยตาย เล่าอ่ะผม โอเคเรียบร้อยทุกคนใส่ฝับอาน้อยตอนนี้ก็ต้องหยอกขึ้นมาหมดแล้วเป็นมันเปลือนมั้งครับกับเทคนิคเหยื่อปูมักเกลือ แต่จากเห็นนี่ก็ถือว่าผ่านครับปูหมายป้านเลยเพราะว่าห้าหน่วยได้ปูมาทั้งหมดสามตัวทุกคนนี่ นี่ คน ปูอามามเลยครับ อ่าไอ้นี่ตัวหนึ่งแล้วก็นี่ครับทุกคน ได้กระเตยมาตัวหนึ่ง แล้วก็หน่วยเตะซีกามแดงครับทุกคน
อืม นี่ครับ
หน่วยเตะซีจัดกามแดงเลยแต่เสียดายกับปิดตายไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่หน่วยเตะอาล้าวครับผม สรุปแล้วเทคนิคเหยื่อมักเกลือทุกคนกิดเอ็นปันเปลือนมั่งลองคอมเมนต์เข้ามาเลยครับแล้วใกล้แต่ว่าใช้เทคนิคนี้อยู่ก็คอมเมนต์มาบอกอีกนะครับว่าใช้กับเหยื่ออะไรปลาอะไรถึงจะได้พ้นดีที่สุดใครที่ใช้อยู่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเลยครับโอเคเรียบร้อยครับผมเทคนิคเหยื่อมักเกลือวันนี้ก็จัดการเรียบร้อยครับได้ปูมาทั้งหมดสามตัวครับผมเรียบร้อย อ๋อละลุ่นกันฮอกทุกคนเหมือนเดิมครับใครอยากได้ปูเนื้อนะตอนนี้อยู่ในช่วงเปิดน้ำปูทักเข้ามาได้เลยครับผมไปครับแล้วเจอไหมขอบคุณเดี๋ยวลุนจนจบภารกิจ แล้วเจอกันครับผมไปละ นี่
อืม
อืมเหยื่อมักเกลือได้พ้นลองเอาไปจ่ายกันเลยนะไปแล้วครับ